เพื่อนเราได้คะแนนคุณตั๊กเต็มอ่ะ
ใครเพื่อน
ใครเลยอ่ะ
ใครถาม
เออแล้วคะแนนคุณตั๊กเต็มปะ
ไม่เพื่อน
ไม่เต็ม
ไม่ถามเพื่อน
โอเคช่างมันช่างมันไปไปกินข้าวกัน
โอ้แซคเพื่อนข้อนี้ไม่ทำไงเราทำไม่เป็นอ่ะ
ไหนข้อไหนเอาเสือดิ
นี่เลยเพื่อนแซคทำไมมันช็อตทุกทีเลยอ่ะเพื่อน
รู้ไหมเพื่อนเอ๊ะไม่น่าใช่เพื่อนแล้วแหละเพราะว่าเวลาคนเขาจับมือกันอ่ะเพราะว่าใช่
You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명에
ข้าวดีกว่า เฮ้ยทำอะไรกันเพื่อน
ไม่มีอะไรเพื่อนไปกินข้าวเถอะไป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  คิวรออยู่เพื่อนรอข้างล่างแล้ว
เฮ้ย
อยากเล่นเพลงอะไร เพลงที่กูแต่งเพลงไหน เข้าไงวะแบบ รู้แล้วรู้แล้ว
ถึงฉันต้องมีแต่เธอ มีแต่เธอเท่านั้น อยากให้เธอรู้นะคนแบบฉัน ไม่ได้พบได้เจอ แต่ก็ยังคงชอบรักแทบจะทุกเวลาโอ้ถึงฉันต้องมีแต่เธอ มีแต่เธอเท่านั้น
ทำไมพวกเองแก้คณิตกันนานจังวะ
มันจะไปนานได้ไงอ่ะแม่งจะ
Shut up โบโซ เมื่อกี้มันแค่สอบมันสอบยากเพื่อนคิดไปเองเปล่า เกือบจะอะไร
เออแต่ก็ดีกันแล้วที่มากัน เดี๋ยวไปเล่นบาสกันดีกว่า ไป
머리 어깨 무릎 발 네가 뭘 원하든 머리 어깨 무릎 발 머리 어깨 무릎
그거 받고 난 내가 사랑한다면
มึงคิดมันไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้มึงกูว่ามันแบบขาดอะไรบางอย่างไปปะ
จริงต้องหาเพื่อนสักคนมาเต้นด้วยแล้วล่ะ
เออ
ใครดีอะ
นั่นเด็
มาเต้นด้วยกันหน่อย มานี่มานี่มาเต้นด้วยกัน มานี่มานี่
ไม่
머리 어깨 무릎 발 네가 뭘 원하대 말하게 말해봐.
เตอร์ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อน เราไปดูเบนเทนภาค Omniverse มา ตอนแรกเรานึกว่ามันจะแย่เว้ย แต่แม่งโคตรดีเลย
โอ้โหไอพวกไม่ดู original ภาคคลาสสิกอะมันดีสุดแล้วเว้ย ออมนิวง Omniverse ไรไร้สาระ
หมายความว่าไงวะภาคคลาสสิกมันสนุกสุดอะ
ก็ใช่ไงภาคคลาสสิกอะมันสนุกสุดแล้วเว้ย
เชี่ยมึงหมายความว่าไงวะมันไม่สนุกด้วยซ้ำอะไรเฮ้ยอ่านในเรื่องก็ไม่ดี
เอ็งเล่นอะไรอะเอ็งผ่านก่อนนะเว้ย
ดูเหมือนว่าแค่การกระทำมันควรจะบอกว่าว่างพอคำพูดก็ไม่พองั้นไปนี่เลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว กลางอาณาเขต อารามส่งซ่อนมา กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
จบเคลียร์เสร็จไปกลับห้องกัน พวกมึงทำอะไรอ่ะ ทำไงดีวะ สงสัยรุ่นใช้ท่าไม้ตายซะแล้ว กลางอาณาเขตปฏิพันธ์แท้เที่ยง
นี่มันไม่ใช่อาณาเขตฉันนี่ว่ามันอาณาเขตใครกันอะ
ทำไมกัน ทำไมเรา ขยับไม่ได้ นี่มันอาณาเขตของใครกัน ทำไม มันเบี้ยวขนาด
ก็นะครับ พวกเรา6/11ครับ มีบุคคลที่มีหลากหลายบุคลิกมากมายนะครับ ตั้งแต่คนที่เป็นอัจฉริยภาพนะครับ ยันนักบาสที่มีความเป็นนักกีฬาระดับประเทศ ยันที่มีคน เบียวอนิเมะระดับโลกอยู่ในนี้อยู่รวมกันนะครับ พวกเราอยู่ด้วยกันได้แบบนี้ เพราะว่าพวกเรามีความทรงจำนะครับผม ต่อไปนะครับ พวกเราก็อยากบอกถึงน้องม.4 นะครับ ก็ทำอะไรทำไปเลยไม่ต้องกลัวพลาดอะไรมันก็จะบอกเอง ส่วนน้องม.5 นะครับ ต่อไปขึ้นม.6 แล้วเตรียมมหาลัยเตรียมให้ดี ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ พวกเราม.6 ก็ไม่มีอะไรพูดก็บอกให้ว่า โชคดีนะครับผม เจอกันที่ 60 ปีครับ
처음부터 그대였죠. 나에게 다가올 한 사람 단 한 번의 스침에도 내 눈빛이 말을 하죠. 바람처럼 스쳐가는 인연이.